ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะ ของการเรียนการสอนออนไลน์เนาะ อ่ะ ในใบงานนะคะ ใบงานที่ สิบสอง นะคะ ครั้งที่แล้วเรื่องการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ ครูก็มี ข้อความมาให้นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความลงไปเติมในตารางให้ถูกต้องนะคะ อ่า นี่นะคะก็จะเป็นเฉลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการที่ละอองเรณูเนี่ยปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมีย ขั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นการ อ่า ละอองเรณูเนี่ยงอกหลอดไปตามเกสรตัวเมียนะคะ ส่วนขั้นที่สาม ละอองเรณูเนี่ยงอกหลอดยาวไป อ่ะ ยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ทำให้เกิดการปฏิสนธิขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการปฏิสนธินะคะของ เกสรเพศผู้และก็เกสรเพศเมียนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดู อ่ะ ในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาดู อ่ะ ครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เมื่อปฏิสนธิเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนไหนมันจะเจริญไปเป็นอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น รังไข่นะคะ ก็จะเจริญไปเป็นผลนะคะ แล้วก็ผนังรังไข่เนี่ยก็จะเป็นเปลือกแล้วก็เนื้อของผลไม้ ส่วนสุดท้ายนะคะ ออวุลนะคะ ก็จะกลายเป็นเมล็ดนะคะของ ต้นพืชนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูวัฏจักรชีวิตของพืชดอกคืออะไร วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ก็คือแบบแผนการเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ของพืชดอกที่เป็นวนวงจรหมุนเวียนต่อเนื่องกันนะคะ พืชดอกที่เป็นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วมีดอกเนี่ย ดอกนะคะจะทำหน้าที่เป็นอวัย- อวัยวะสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ อ่า เรามา อ่ะ มาดูรูปกันเลยนะคะ รูปนี้ก็เป็น อ่า เป็นอันนี้นะคะ แผนภาพนี้นะคะ ก็คือเป็นแผนภาพของวัฏจักรชีวิตของต้นถั่วนะคะ อ่า อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ อ่า เริ่มจากไหนดี อ่า เริ่มจาก อ่า ถ้าสมมติเริ่มจากเมล็ด เมล็ดถ้าเราเอาไปเพาะเนี่ย หรือว่าเราเอาไปปลูกเนี่ย มันก็จะเกิดรากแล้วก็เกิดต้นอ่อนขึ้นมานะคะ ต้นอ่อนเนี่ย พอเรา เราดูแลต้นอ่อนใช่ไหมคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ มีแสงสว่างนะคะ แล้วก็ มีธาตุอาหารที่ครบถ้วนเนี่ย ตามปัจจัยของการเจริญเติบโตของพืชเนี่ย พืชมันก็เจริญเติบโตนะคะ เป็นต้นเต็มวัยนะคะ อ่า พอพืชเจริญเติบโตเต็มวัยแล้วเนี่ย พืชนะคะก็จะมีดอก อ่า พืชที่มีดอกนะคะ พืชก็จะมีดอกออกดอกออกมา เมื่อดอกมันผสมพันธุ์หรือว่าเกิดการปฏิสนธิกันแล้วเนี่ย หลังจากการปฏิสนธินะคะ มันก็จะเกิดผลขึ้นมา อ่า เห็นไหมคะ ภายในผลก็มีอะไรคะ ก็มีเมล็ดอีกเหมือนกัน แล้วถ้าเราเอาเมล็ดไปเพาะ มันก็จะกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ แล้วมันก็จะวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนในภาพนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แผนภาพนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า แผนภาพ วัฏจักรของพืชนะคะ อ่า อ่า พืชที่ยกตัวอย่างมานี้ก็จะเป็นพืชต้นถั่วนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเราก็มาดู วัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ อ่า อย่างที่ได้อธิบายไปนะคะ ก็เมื่อนำเมล็ดไปปลูกนะคะ เมื่อนำไปปลูกแล้วเนี่ย มันจะมีสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการงอกนะคะ ก็คือได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอนะคะ ของเมล็ดนะคะ ก็จะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่นะคะ อ่า พอเมล็ดเริ่มงอกเนี่ย จะเป็นต้นอ่อนนะคะ รากก็จะดูดน้ำนะคะ รากของต้นอ่อนเนี่ย ก็สามารถดูดน้ำได้นะคะ แล้วก็ลำต้นเล็กๆเนี่ย ก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาจากดิน แล้วก็มีใบที่เริ่มสร้างอาหารเองได้ จากนั้นเนี่ย เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ย ต้นพืชที่มีดอกมันก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ซึ่งดอกก็จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์แล้วนะคะ ก็จะออกผลนะคะ ซึ่งผลนะคะจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ และก็เมื่อนำเมล็ดไปปลูกนะคะ เราก็จะได้วนเวียนอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมที่มีความเหมาะสมนะคะ พืชจะเกิดการหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ อ่า พอเข้าใจกันใช่ไหมคะ พอเป็นเมล็ดนะคะ พอนำเมล็ดไปปลูกก็จะเป็นต้นอ่อน พอเป็นต้นอ่อนแล้ว ต้นอ่อนก็เจริญเติบโตเต็มที่กลายเป็นต้นที่โตเต็มวัย ต้นที่โตเต็มวัยเนี่ยก็จะมีการเริ่มออกดอกนะคะ ซึ่งดอกก็ทำหน้าที่อะไรคะ อ่า ทำหน้าที่สืบพันธุ์ แล้วก็เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์แล้วเนี่ย มันก็จะมีผลเกิดขึ้นใช่ไหม ภายในผลก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูก มันก็จะกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะ อ่า อันนี้เป็นวัฏจักรชีวิตตัวอย่างของต้นมะพร้าวนะคะ อ่า อ่ะ เขาบอกว่าวัฏจักร ต้นมะพร้าวเนี่ยจะมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สี่ถึงหก ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าพืชนะคะ จะมีวัฏจักรชีวิตไม่เท่ากันนะคะ อ่ะทีนี้ ก็จะมี อ่ะ มาดูจาก อ่ะ มาดูจากต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย จนมีดอกเห็นไหม อันนี้ก็เรียกว่าดอกของต้นมะพร้าวนะ อ่ะ มันก็จะมีผลและเมล็ด พอมีผลและเมล็ด เมื่อเอาไปปลูกมันก็ทำไมคะ เกิดต้นอ่อน ใช่ไหมคะ พอเกิดต้นอ่อนเสร็จแล้วเนี่ย ต้นอ่อนก็เจริญเติบโตเต็มที่ ก็มีผลและเมล็ดก็วนเวียนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นของมะม่วงเหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็คือต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอกแล้วนะคะ ดอกของมันเมื่อได้รับการ สืบพันธุ์ มันก็จะมีผลนะคะ เกิดผลขึ้นภายในผลก็มีเมล็ด เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูกนะคะ ก็จะกลายเป็นต้นอ่อนขึ้นมานะคะ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าวัฏจักรของพืชดอกนะคะ อ่า นักเรียนพอจะเห็นภาพกันบ้างหรือยังคะ อ่า ทีนี้มาดูใบงานที่สิบสาม ใบงานที่สิบสามเนี่ย ครูนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำ เติมลงในข้อความให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ โดย โดยให้มันสอดคล้องกับรูป อ่ะ ดูจากรูปแล้วก็ให้มันสอดคล้องนะคะว่า ไอ้รูป มันจะสอดคล้องกับ รูปที่กำหนดให้ยังไงนะคะ อ่ะ อ่ะ สมมุตินะคะ ครูให้ อ่ะ เอาอันนี้เป็นผล และ เมล็ด ร่วงลงพื้นนะคะ อ่ะ เมื่อผลและเมล็ดร่วงลงพื้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ อ่ะ มาดูคำก่อนนะคะ อ่ะ มีทั้งหมด มีทั้งหมด เจ็ด คำนะคะ มีคำว่าในผลมีเมล็ดนะคะ เกิดการถ่าย ละอองเรณูนะคะ พืชออกดอกและ พืชออกดอกนะคะ ผลและเมล็ดร่วงลงพื้น เมล็ดงอก พืช ออกผล ต้นอ่อนเจริญเติบโตนะคะ อ่า อ่ะ เมื่อสมมุติว่าเมื่อผลและเมล็ดมันร่วงลงพื้นแล้วเนี่ย มันจะทำไงต่อ เมล็ดมันจะ อ่า เมล็ดมันจะเกิดการงอกต่อไปนะคะ พอเมล็ดงอกต่อไปแล้วเนี่ย มันจะมีต้นอะไร อ่า ต้นอ่อนมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นนะคะ อ่า อันนี้นักเรียนก็เขียนต้นอ่อนเจริญ เติบโตนะคะ อืม พอต้นอ่อนมันเจริญเติบโตแล้วเนี่ย ต้นอ่อนมันทำไม มันก็จะออกอะไรคะ อ่า ต้นพืชมันก็จะเริ่มออกดอกใช่ไหมคะ ต้นพืช ออกดอก อ่า พอเมื่อดอกนะคะ การสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ ก็จะเกิดการอะไรคะ อ่า เกิดการถ่ายละอองเรณูใช่ไหมคะ อ่า เกิดการถ่ายละอองเรณู อ่า อีกที่เหลือสองอัน นักเรียนลองไปเติมดูนะคะ เมื่อถ่ายละอองเรณู เมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอเกิดอันนี้แล้วในอันนี้มีอะไร ก็จะเหลืออยู่สองคำนะคะ อันนี้ไปแล้วนะคะ อันนี้ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ ไปแล้ว มันจะเหลือคำว่าต้นพืชออกผลกับในผลมีเมล็ด ไหนจะมาก่อนกัน นักเรียนก็ลองเติมดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีออกในข้อสอบเนาะ ค่ะ สำหรับการอธิบายใบงานวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ